สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมทางคลอง 19 นะครับ ก็มาถ่ายรถจักรดีเซลไฟฟ้า QSY นะครับล็อตที่ 3 นะครับล็อตสุดท้ายนะครับทำการทดสอบ ลากตู้โดยสาร CNR 14 คันนะครับ ที่กำลังมาเป็น หมายเลข 5246 นะครับ ก็ ไปทดสอบที่องครักษ์มานะครับ ก็กำลังกลับ มาที่ชุมทางคลอง 19 นะครับ มาแล้วครับ ก็มาสลับเปลี่ยนให้อีกหมายเลขหนึ่งนะครับ 5241 นะครับ โทษที 5241 นะครับทำกลับมา แล้วก็ทำสับเปลี่ยนให้ 5246 ทำ อีกรอบหนึ่งนะครับ มาแล้วครับ 5241 รถ CNR 14 คันนะครับ นี่ครับ ไปทดสอบที่ชุมทาง ที่องครักษ์มาครับ แล้วก็กลับมาที่ชุมทางคลอง 19 นะครับ ลากกลับมาแล้วครับ ก็ให้อีกหมายเลขหนึ่งนะครับ 5246 ไปทดสอบบ้างนะครับ 14 คันครับ ยาวๆ นี่ครับ รอบที่ 3 นะครับเราท้ายแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ